องคมนตรีนะคะได้ตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ พลเรือเอกพงเทพหนูเทพ องคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ ได้ตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานของคณะครูและนักเรียน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายกฤษคงเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ คณะครูและนักเรียน ร่วมให้การต้อนรับ
โดยโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์ มีรูปแบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาระยะ ห้า ปี กำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจเป้าประสงค์กลยุทธ์ที่ชัดเจน และสอดคล้องกับการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาเด็กนักเรียน ให้มีศักยภาพในการดำรงชีวิต ให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ประกอบอาชีพสุจริต และมีรายได้ที่มั่นคง ซึ่งในปัจจุบันค่ะทางโรงเรียนพบปัญหากล้องวงจรปิดชำรุดและไม่เพียงพอ และต้องการพลังงานทดแทนกระแสไฟฟ้าหรือว่าโซลาร์เซลล์ใช้ในการเรียนการสอนและกิจกรรมอื่นๆด้วยค่ะ
จากนั้นนะคะพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้เยี่ยมชมนิทรรศการ และเยี่ยมศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นโรงเรียนประเภทที่อยู่ประจำกินนอน แบบสหศึกษา ตั้งอยู่ในหมู่ที่ เก้า บ้านวังจาน ตำบลบ้านโตก อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ มีเนื้อที่ทั้งหมด ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่ สองงาน ห้าสิบหก ตารางวา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อให้เด็กมีงานทำ กล้าแสดงออกทางด้านดนตรีและนาฏศิลป์พื้นเมือง รวมไปถึงการปลูกฝังคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ทักษะการดำรงชีวิต และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต เพื่อให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ และเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม ปัจจุบันค่ะมีนักเรียนทั้งหมด หกร้อยสามสิบห้า คน มีบุคลากรรวม แปดสิบสี่ คน และมีนายพีรวัฒน์นาคประสงค์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ